สวัสดีปีใหม่ สองห้าหกห้า
พี่เบอร์เบอร์บี
Happy New Year สองพันยี่สิบสอง
เอ้า ทำไมเจ้าตัวนั้นไม่กางแขน
มันกางไม่ได้ตัวหนึ่ง จะมาเรียงก็อดซิลล่าโชว์ โชว์ตัว ดูซิว่าก็อดซิลล่าเมฆมีกี่ตัว แม่นับได
สิ้บ
อืม ตรงเนี้ยมันมาแค่แปดนะ อีกสองตัว
อยู่บ้าน
มันอยู่ที่บ้านนนทบุรี อันเนี้ยเป็นตัวที่เมฆเล่นบ่อยที่สุด เมฆมาบอกชื่อก็อดซิลล่าและปีก็อดซิลล่ากันดีกว่าเมฆช่วยแม่หน่อย
อืม
เริ่มจาก
เจ้าตัวไหน
เดี๋ยวแม่จะถามเมฆนะ เริ่มจากทางซ้ายก่อนนะ ทางซ้ายตัวแรกคือชื่ออะไร
ทางซ้ายคิริว
คิริวปีไหน
สองพันสอง
แล้วตัวต่อมาตัวข้างๆคิริวอ่ะ
ก็อดซิลล่าเอิร์ธปีสองพันสิบแปด
แล้วตัวต่อไปทางด้าน อ่า ต่อจากก็อดซิลล่าเอิร์ธคือ
ก็อดซิลล่ามิเลเนียม
ปีไหน
สองสองพัน
แล้วต่อไปอ่ะ ตัวที่สี่
สเปซก็อดซิลล่า
สเปซก็อดซิลล่าปี
หนึ่งเก้าเก้าสี่
สี่ แล้วต่อตัวสุดท้ายหลังนู้นอ่ะ
ชินก็อดซิลล่าสองสองพันสิบหก
เออ ใช่ใช่ แล้วก็ตัวหลังสุดตัวใหญ่ตรงกลางอ่ะ
ไหนอ่ะ
ตัวใหญ่ตรงกลางอ่ะ
ลีเจนดารี่สองพันสิบสิบสี่
ตัว สิบสี่ แล้วเจ้าเขียวอ่ะ
จุ๊บ
เจ้าเขียวระบุปีได้ปะ
ไม่ได้อ่ะ ไม่ระบุปี
<laughs> เจ้าส้มอ่ะระ
ไม่ระบุปี
ไม่ระบุปี <laughs> ไม่รู้ปีเกิด แล้วสัตว์ประหลาดนี้อ่ะ
ฮะ
สัตว์ประหลาดนี้ชื่ออะไร
โอโรนจิ แล้วก็โอโรนจิล่างสอง
อ๋อ ร่างหนึ่งร่างสอง มันอยู่ในเรื่อง
อุลตร้าแมน
อุลตร้า อุลตร้าแมน
แมนมาก
<laughs>